ถ้าพูดถึงจังหวัดจันทบุรี หลายคนอาจคิดถึงการปลูกผลไม้ เพราะสภาพดินที่เอื้ออำนวย แต่ในอีกมุมหนึ่ง การปลูกสมุนไพรก็ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เราจะพาไปดูชุมชนแห่งหนึ่งที่สร้างตัวเองจากคน สิบ คน จนสามารถปลูกสมุนไพรส่งให้กับโรงพยาบาลหลายที่ได้ครับ
ที่เนี่ยนะคะชื่อสวนร่วมสมัยนะคะเริ่มต้นมาจริงๆแล้วก็คือตรงเนี้ยนะคะเรามีพื้นที่ห้าสิบสองไร่แล้วเราก็ทำในเรื่องของ เกษตรอินทรีย์ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเป็นลักษณะของการทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสานมีทั้ง ไม้ผลพืชผักนาข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะเลี้ยงหมูแล้วก็มีในเรื่องของพืชสมุนไพรก็คือเป็นลักษณะของการทำแบบผสมผสาน ซึ่งตรงนี้นะคะเริ่มต้นจริงๆก็คือเราทำเพื่อเราพึ่งพาตัวเองก่อนเลี้ยงดูตัวเองก่อนช่วยเหลือตัวเองมีอยู่มีกินมีใช้หลังจากเราดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย เราก็เปิดบ้านเราเป็นเหมือนแหล่งเรียนรู้แล้วก็เริ่มมีการรวมลุงป้าน้าอาหรือคนที่เราสนิทหรือคนที่แบบมีเห็นในแนวคิดของเรามามองเห็นในสิ่งที่เราทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ใช้ปุ๋ยโดยที่ไม่ต้องซื้อปุ๋ยจากข้างนอกมีการทำปุ๋ยใช้เองมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อลดต้นทุนตรงนั้นนะตอนแรกจากเราคนเดียวก็มาสิบคนสอนกันมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในสิบคนเขาก็จะมีคนที่รู้จัก ของเขามีคนที่สนิทเขาจากสิบคนมันก็เพิ่มมาเป็นยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบจนมาเป็นร้อยจากที่เราเคยประชุมกลุ่มกันใต้ต้นไม้เราก็มาทำเป็นอาคารร่วมใจ ซึ่งใช้จากไม้ที่เราปลูกเองทั้งหมดสิบเก้าต้นจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์อย่างนี้ก็เริ่มมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตรงนั้นมีเกิดมาเป็นแปลงใหญ่เกิดมาเป็นกลุ่มวนเกษตรกลุ่มมาเป็นกลุ่มเยาวชนในโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆมาจนปีห้าแปดก็ได้รับแต่งตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของอำเภอประจำอำเภอแก่งหางแมวมีหลายๆหน่วยงานที่มาช่วยราชมงคลนะคะมทรก็ มีโครงการที่เข้ามาช่วยเป็นในเรื่องของโครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบ
จุดเริ่มต้นของ กิจกรรมของชุมชนเนี่ยเกิดจากการระเบิดจากข้างใน นะครับมีผู้นำที่เข้มแข็งมีความแน่วแน่ ต่อการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่า ทำไมทางนักวิจัยคณะผู้วิจัยเนี่ยถึงเลือก ที่นี่เป็นสถานที่ดำเนินโครงการวิจัยเราก็ได้เข้ามาศึกษาความต้องการนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆที่ชุมชนเขามีใช้อยู่แล้วนะครับซึ่งก็พบว่าในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนก็มีใช้บ้างแต่ยังไงก็ตาม ยังยังไม่มีการบริหารจัดการที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าไหร่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเองก็เข้ามาดำเนินการศึกษาระบบแล้วก็ทำการปรับปรุงพัฒนานะครับครับสำหรับนวัตกรรมที่นำมาให้กับชุมชนนะครับก็ประกอบไปด้วยการประยุกต์ใช้ ไอ โอ ที เพื่อควบคุมปั๊มน้ำนะครับในการควบคุมการเปิดปิด ซึ่งสามารถทำงานได้ทั้งในโหมดทำงานด้วยมือก็คือใช้โทรศัพท์ด้วยผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะตั้งเวลาให้มันสามารถให้น้ำอัตโนมัติก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะลดระยะเวลาการปฏิบัติงานนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เกิดความสะดวกกับ เกษตรกรเองหรือว่าผู้ใช้งานนะครับอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดขอให้อินเทอร์เน็ตถึงนะครับก็สามารถที่จะควบคุมการทำงานได้ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ไม่ไม่ยากจนเกินไปต่อการเรียนรู้นะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์นะครับหรือที่เรียกว่าระบบโซลาร์เซลล์มีการสอนให้กับตัวแทนนะครับหรือว่าสมาชิกนะครับที่ที่มีศักยภาพต่อการเรียนรู้มีความอาจจะมีทักษะเชิงช่างขึ้นมานิดนึงนะครับตั้งแต่การออกแบบนะครับการประเมินอุปกรณ์ไฟฟ้าจนมาจนถึงเทคนิคการติดตั้งต่างๆนะครับอันนี้ก็จริงๆก็เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ไม่ได้ใหม่อะไรด้วย แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างง่าย ก็จะสามารถลดรายจ่ายทางด้านพลังงานได้นะครับ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราคำนวณไว้นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการประยุกต์ใช้แสงประดิษฐ์ในที่นี้ก็คือหลอด แอล อี ดี สำหรับปลูกพืชนะครับสำหรับโรงเรือนปลูกพืชแล้วก็สมุนไพรตรงนี้เราก็ได้มีการออกแบบแล้วก็ติดตั้งรวมถึงระบบควบคุมการทำงาน ตรงนี้เราก็มีการติดตั้งให้แล้วก็สอนให้กับสมาชิกนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับเราก็ใช้พลังงานไฟฟ้าที่ได้จากแสงอาทิตย์เช่นเดียวกัน ซึ่งจะมีการ เก็บประจุไว้ที่แบตเตอรี่นะครับเป็นการนำพลังงานทดแทนนะครับ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตพืชผักและก็สมุนไพรครับ แล้วอีกอันก็คือในเรื่องของโรงตากสมุนไพรซึ่งสมุนไพรที่ได้ก็ได้จาก การปลูกในพื้นที่นะครับเป็นสมุนไพรอินทรีย์ แล้วก็ที่จะเอาไปแปรรูปคือสมุนไพรที่นี่จะมีสองรูปแบบก็คือการที่เอามาแปรรูปจนเป็นผลิตภัณฑ์ในที่นี้ก็จะเป็นน้ำมันเขียว อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสมุนไพรอบแห้งแล้วก็ส่งให้กับโรงพยาบาลอภัยภูเบศร ทีนี้ในการตากเนี่ยเดิมทีเรามีโรงตากแต่ว่า มันไม่มีการควบคุม อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่เหมาะสม ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพของสมุนไพรนั้นๆนะครับก็ได้มีการออกแบบแล้วก็ติดตั้งให้ซึ่งสามารถที่จะบันทึกข้อมูลอุณหภูมิและความชื้น ซึ่งซึ่งจะนำไปสู่ การหาความสัมพันธ์ที่เหมาะสม การที่อุณหภูมิและความชื้นมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็จะสามารถที่จะให้ได้ตัวสมุนไพรที่มีคุณภาพต่อไปนั่นเองนะครับเรื่องในเรื่องของ สารตกค้างที่จำเป็นนะครับ ต่อผู้บริโภค อันนี้เราก็มีการนำตัวอย่างสมุนไพรของวิสาหกิจชุมชนนี้ไปตรวจสอบนะครับที่ห้องปฏิบัติการกลางนะครับ เพื่อที่จะยืนยันให้วิสาหกิจชุมชนเขาไปยืนยันยืนยันกับผู้บริโภค เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจว่ามีความปลอดภัยในการนำไปใช้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการปรับปรุงแพคเกจจิ้งนะครับของผลิตภัณฑ์เพื่อให้สวยงามแล้วก็ถูกใจกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนะครับ
ตั้งแต่การผลิตเลยของพืชสมุนไพรมีมีมาตรฐานมากขึ้น ส่วนผลิตภัณฑ์แปรรูปที่พัฒนาเป็นสมุนไพรนะคะ มีตำรับมีอะไรต่างๆเนี่ย ทางทีมวิจัยก็จะพัฒนาเหมือนกัน ก็จะในเรื่องของการลดต้นทุน การเพิ่มศักยภาพการผลิตให้มีมาตรฐาน ต้องมีมาตรฐานในการแปรรูปเหมือนกันที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานอย่างไร ทางทีมวิจัยก็จะมายกระดับเนี่ยค่ะในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์น่ะให้ได้มาตรฐาน รวมถึงจะเป็นโมเดลให้กับกลุ่มต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายของกลุ่มนี้ค่ะ ต่อไป
สำหรับอวส่วนหน้าจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยทั้งสามมหาวิทยาลัยราชภัฏราชมงคลแล้วก็มหาวิทยาลัยบูรพานะฮะเราก็ได้มาช่วยในเรื่องของการให้ทุนวิจัยเพื่อลงไปสู่การปฏิบัติโดยที่ใช้ ชุมชนหรือรัฐวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มตัวอย่างเพื่อที่จะไปเสริมในสิ่งที่เขาขาดโดยใช้งานวิจัยให้นักวิจัยนักวิจัยของสังกัดอยู่กับกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยมาลงพื้นที่ให้มากขึ้นแทนที่จะอยู่ในแต่มหาวิทยาลัย วิจัยในมหาวิทยาลัยก็พยายามผลักดันนักวิชาการพวกนี้แหละครับออกมาข้างนอกมหาวิทยาลัยใช้พื้นที่ที่เขามีอยู่เนี่ยใช้ชุมชนที่เขามีอยู่ที่เขาทำอยู่นี่แหละมาช่วยหนุนเสริมโดยใช้หลักการทางวิชาการเข้ามาช่วย
คาดว่ามันจะเป็นต้นแบบที่ดีค่ะ ให้กับชุมชน เพราะว่าตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทางทางทีมเนาะแล้วก็ขอบคุณทางผู้ให้ทุนด้วยนะคะ ที่เป็นกระทรวงอุดมศึกษานะคะ แล้วก็จะเป็นของชัชชาในนามของสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งมทรด้วยนะคะ แล้วก็วชด้วยที่มาร่วมมาขับเคลื่อนตรงนี้นะคะ มั่นใจว่ามันจะขยายผลลงไปในอีกหลายๆชุมชนหลายๆหลายๆกลุ่ม แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะคะ บ้านเราก็จะสามารถพึ่งพาตัวเองได้ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านประทานไว้ให้เนี่ย มันจะไม่หายไปนะคะ ทุกคนก็จะกลับมาแล้วหลักการทรงงานของพระองค์ท่านที่เราทำเนี่ย จากประสบการณ์การทำงาน ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย เราพบว่า มันได้ผลจริง เราอาจจะเป็นฐานให้กับ คนที่เจอปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ ทำให้ดี ทำให้ดู ทำให้ได้นะคะ